สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ 4 คทากลับหัว ส่วนเขาเป็น 9 ถ้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะ มีโอกาสจะได้เจอนะคะ คนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนโสดเหมือนกันนะคะมีเพียบพร้อมทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ คารมก็ดีนะคะ ฐานะก็ดีเข้ามาในชีวิตคุณ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ตัวคุณได้4คทาขึ้นมากับหัวก็แปลว่าอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ได้แบบเด็ดขาดว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาแบบมี commitment คุณยังต้องการที่จะเรียนรู้เขานะคะ ไปแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันมีไพ่ getting to know each other ขึ้นมา แล้วก็ a year from now เมย์มองว่าคุณต้องการเวลานะคะ เผลอๆอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆอะนะถึงจะตัดสินใจนะคะ ก็รอบคอบไว้ก่อนนะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะเป็นไปได้ว่าจะมีความโชคดีเข้ามาทางฝั่งแฟนนะคะ เป็นเรื่องดีๆ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ จากที่คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยพอใจเขา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะสามารถตกลงกันได้ ยอมรับในตัวกันและกันได้นะคะ พลังงาน a year from now เป็นไปได้ว่าอีก1ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ หรือว่าภายใน1ปีเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกด้านของชีวิตนะคะ เป็นพลังบวกนะ